ทางหลวง ทางลัด กุดชุมยโสธร อาจจะมืดค่ำสักหน่อยนะครับ ขณะนี้เกือบ 6 โมงเย็น เย็นๆสบายยามฤดูหนาว ไม่ต้องผ่านตัวอำเภอทรายมูลนะครับ เส้นนี้กุดชุมแล้วก็ไปที่ยโสธรเลย เป็นทางลัดย่นระยะทางอยู่ประมาณเกือบ 10 กิโลเมตร